ถ้าหากเราทุกคนนั้นมีความรู้ความสามารถในเรื่องราวของพลังงาน และการใช้จักรวาลในการนำทางเราไปสู่การประสบความสำเร็จ แน่นอนว่าชีวิตนั้นย่อมกลายเป็นเรื่องง่าย เป็นสิ่งอัศจรรย์ที่สามารถสร้างได้ด้วยใจปรารถนาเสมอ แต่สิ่งที่สำคัญนั้นก็คือตัวเรานั่นเองที่เป็นผู้สร้าง ตัวเรานั่นเองที่เป็นผู้สั่นสะเทือน และตัวเรานั่นเองที่เป็นคลื่นความถี่ที่เราส่งออกไป เพื่อสั่งสิ่งที่เราปรารถนาจากจักรวาลตลอดเวลา ในขณะเดียวกันความสามารถของมนุษย์มีข้อจำกัดด้วยเงื่อนไข ตัวตน ความกลัว ทั้งหมดนั้นกลายเป็นโฮโลแกรมที่เราถูกโปรแกรม และสร้างมาเพื่อท้าทายการวิวัฒน์ของมนุษยชาติ ที่จะสามารถก้าวข้ามข้อจำกัด ไปสู่อิสระแห่งการสรรสร้าง ทุก vibration ทุกการสั่นสะเทือน ทุกความคิด ทุกความรู้สึก ล้วนเป็นกระบวนการที่เราสร้างอยู่ตลอดเวลา และจักรวาลตอบรับเราเสมอ แม้ว่าบางครั้งเราจะคิดด้วยความกลัว จักรวาลก็จะให้สิ่งที่เราคิด และบางครั้งที่เราคิดด้วยความเชื่อมั่น จักรวาลก็จะตอบสนองเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันหากเรามีโจทย์ในชีวิต ที่เราปรารถนาจะเป็น แต่ทักษะของเรายังไปไม่ถึง การอนุญาตให้จักรวาลนำทางเรา เพื่อค้นพบหนทาง ที่เราจะสามารถพัฒนาตัวเอง ก้าวข้ามข้อจำกัด ก้าวข้ามความรู้สึกกลัว ก้าวข้ามตัวตนที่เราไม่อาจเชื่อว่าเราเป็นได้ สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องใช้ทักษะการมองที่อยู่เหนือความสามารถของโฮโลแกรม อยู่เหนือความกลัวของอัตตา และอยู่เหนือทักษะเก่าๆ ที่เราอาจจะยังไม่รู้ มากกว่าที่เราเคยรู้ สิ่งเหล่านี้นั้นมีพลังงานที่เหนือกว่าที่มองได้เห็นครอบคลุมทุกสรรพสิ่ง Akashic Record ที่สามารถเชื่อมโยงเราเข้าสู่ภูมิปัญญาของจิตวิญญาณ ที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล แม้เราจะเป็นมนุษย์ตัวเล็กๆในโลกใบนี้ก็ตาม แต่พลังงานแห่งการสรรสร้างนั้นคือสิ่งเดียวกันกับทุกสรรพสิ่ง และมนุษย์นั้นก็เป็นพลังงานของจักรวาล ในขณะที่จักรวาล ก็เป็นส่วนหนึ่งในการสั่นพ้อง ตอบโจทย์และความปรารถนาของมนุษย์ ทุกสิ่งจึงเชื่อมโยงกันตลอดเวลา สิ่งที่ขวางกั้นไม่ให้เราเห็นสิ่งที่เราสามารถเป็นได้มากกว่า ก็คือสิ่งที่เราเชื่อว่าเราเป็นอยู่แล้วนั่นเอง หากเราปรารถนาสิ่งที่มั่งคั่ง ร่ำรวย ประสบความสำเร็จ และได้รับมากกว่าสิ่งที่เรามี เราย่อมต้องเปิดตัวเองออกไป เป็นมากกว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อ และเป็นในสิ่งที่เราปรารถนาจะเป็น นับตั้งแต่วินาทีที่เราเริ่มกลไกของการสร้าง เราต้องชัดในสิ่งที่เราปรารถนา เราต้องชัดในพลังงานที่เราจะไปถึง และเราต้องชัดในทุกกระบวนทัศน์อยู่ตลอดเวลา เพราะการสร้างนั้นเกิดขึ้นทุกลมหายใจ ทุกการคิด ทุกการรู้สึก ล้วนสั่นสะเทือนถึงดวงดาว และจักรวาลทำงานอยู่ร่วมกันกับพวกเราเสมอค่ะ ไม่เคยมีเวลาไหนที่จักรวาลไม่ตอบรับกระแสการสั่นสะเทือนที่อยู่ภายในของตัวเราเอง เพียงแต่ว่ากระแสนั้นเกิดจากความรัก ความศรัทธา ความอุดมสมบูรณ์และความมั่งคั่ง อันเป็นหนึ่งเดียวกับความเป็นจริงภายใน และโลกภายนอก หรือกระแสนั้นตัดขาดเราจากความสามารถที่เราจะไปถึง จะเป็นได้ ทักษะของการอนุญาตให้ตัวเรานั้นไม่ใช่เพียงผู้เดียวที่ต้องพยายามไปถึง แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าพลังงาน จักรวาล สนามพลังงานแห่งความรัก อันตอบโจทย์ความปรารถนาทุกๆความปรารถนา การที่เราอนุญาตให้จักรวาลนำทาง จะทำให้เราสามารถก้าวข้ามข้อจำกัด ในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะก้าวข้ามได้อย่างไร จะทำให้เราสามารถอยู่เหนือทักษะการมองชีวิต ในสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะมองให้มันเห็นความเป็นไปได้ได้ยังไง ในวันที่มันยังมาไม่ถึง ในตัวตนที่เรามีอะค่ะ มันไม่ได้มีแค่ตัวเราในปัจจุบัน แต่มันมีตัวเราที่อยู่ในอนาคต ที่เราประสบความสำเร็จทุกอย่างที่เราปรารถนาแล้ว และมีทักษะทุกอย่างในการดำรงอยู่ร่วมกับสิ่งเหล่านั้น รวมทั้งสร้างมันขึ้นมาแล้ว สิ่งเหล่านั้นจักรวาลสามารถพาเราไปถึงได้ แต่การที่เรามานั่งคิดนั้น ด้วยโจทย์และมุมมองที่คับแคบของโฮโลแกรม และมิติมายาที่เราถูกสร้างขึ้น ให้เราเชื่อ สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นข้อจำกัดที่ทำให้ทุกอย่างยุ่งยากยิ่งขึ้น และยิ่งเราเห็นความเป็นจริงว่าเราคือส่วนหนึ่งของจักรวาลเท่าไหร่ การนำทางก็จะยิ่งสอดคล้องกับความไว้วางใจ ความสงบใจ ความรักความศรัทธามากเท่านั้น เมื่อเราอยู่ในกระแสของความอุดมสมบูรณ์ทุกอย่างจะง่ายขึ้น และทุกอย่างที่มันยากอาจจะหมายความว่ายังไม่ถึงเวลาของมัน เราอาจจะยังขาดทักษะที่ยังไม่ถึงพร้อม หรือสิ่งที่เราต้องการนั้นอาจจะยังไม่ใช่ในเวลานี้ การเติบโตและการวิวัฒนาการ จึงเป็นส่วนหนึ่งที่เกิดขึ้นอยู่เสมอ ในการนำทางของจักรวาลนั้นจึงเปิดทางไม่ใช่แค่ให้หนทางที่ง่ายกว่า แต่เป็นหนทางที่ท้าทาย เช่นเดียวกัน การปล่อยเป็นสิ่งที่ท้าทายมากกว่าการยึด การอนุญาตให้จักรวาลนำทาง เป็นสิ่งที่ท้าทายมากกว่าการใช้อัตตาของเราในการกระทำแบบที่เราคุ้นเคย ซึ่งความคุ้นเคยนั้นอาจจะหมายถึง ต้องแสวงหาดิ้นรน และทุกอย่างเป็นเรื่องยาก ทั้งที่จริงๆแล้ว การอนุญาตให้จักรวาลนำทาง เราจะไม่ต้องเหนื่อยเกินความจำเป็น และเราจะได้ใช้ทุกอย่าง ที่เรามีไปในเวลาที่เหมาะสม นั่นหมายถึงการผ่อนแรงต้าน และการไม่ฝืนกระแส การไม่ตะบี้ตะบันและดิ้นรนในเวลาที่ไม่ใช่ และการมองอยู่เหนือสถานการณ์ ที่จักรวาลส่งมาให้ เพื่อบอกเราว่าเราต้องทำอะไร เพื่อเตรียมตัวให้พร้อม และเปิดใจให้จักรวาลพาไปสู่หนทางที่ง่าย เบาสบาย และชัดเจนยิ่งกว่า แต่หนทางนั้นอาจจะดูท้าทาย ท้าทายความกลัวของอัตตา ท้าทายความกลัวที่จะต้องยอมรับว่าทุกอย่าง ไม่ใช่อย่างที่เราคิดและกลัวเสมอไป และท้าทายกับทุกสิ่ง ที่เรียกว่าเป็นกรงขังและข้อจำกัดที่มนุษย์มี และเชื่อ จักรวาลจึงเป็นเสมือนความรู้ที่อยู่เหนือกว่าความกลัว และทุกอย่างที่เป็นจริงได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ การเปิดใจให้จักรวาลนั้นนำทางเราไปสู่หนทางที่เราปรารถนา จึงไม่ใช่การที่เราดิ้นรน การที่เรารู้สึกขาดแคลน หรือการที่เรากลัวในสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้า แต่เป็นการตื่นตัวอยู่เสมอ ตระหนักรู้อยู่เสมอ ว่าทุกการเดินทางของเรานั้น จะนำเราไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ นำไปสู่การแก้โจทย์และบทเรียนต่างๆ ด้วยความเข้าใจที่อยู่เหนือกว่า ตัวตนเก่าที่เราสามารถเข้าใจได้ ในวันที่อัตตาถูกเปิดออก และถูกทลายข้อจำกัด มันจะทำให้เราเข้าใจได้เองว่า สิ่งนี้หรือคือสิ่งที่เป็นตัวเราอย่างแท้จริง ความมั่งคั่ง ความอุดมสมบูรณ์ สิ่งที่มนุษย์ไม่เคยเปิดใจ ว่าพวกเราเป็นส่วนหนึ่ง กับพลังงานอันยิ่งใหญ่ ทำให้เราต้องอยู่ในกรงขังของความขาดแคลน การตัดสิน การแบ่งแยก การทำสงคราม และการทำลายล้าง เพื่อผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆ ทั้งที่เราสามารถสร้างมันขึ้นมาได้ ด้วย vibration การสั่นสะเทือนของตัวเราเอง เพราะมนุษย์นั้นคือส่วนหนึ่งของผู้สร้าง มนุษย์นั้นคือส่วนหนึ่งของพลังงานที่ขับเคลื่อนจักรวาลและสรรพสิ่ง แต่เราถูกกักขังเอาไว้ด้วยข้อจำกัดและความกลัว ด้วยตัวตน แห่งการแบ่งแยก เมื่อไหร่ที่เราสามารถยอมรับ ที่เราจะปล่อยความกลัว ปล่อยการยึดถือ ปล่อยสิ่งที่เราเคยคาดหวัง ปล่อยวิถีทางที่เราคิดว่า มันต้องเป็น หรือมันน่าจะไปทางนั้น แต่ให้อิสระในการเรียนรู้ ให้อิสระในการเดินทาง ให้จักรวาลและจิตภายในของเรานั้นได้เปิดออก สู่หนทางที่ เป็นดังปาฏิหาริย์ เพียงแค่เราทำเรื่องง่ายๆอย่างการรักษา ทัศนคติที่ดีในการมองชีวิต พลังงานที่ดีในการสร้างสรรค์ชีวิตด้วยความศรัทธาและความเชื่อมั่น ความรู้สึกเสมือนว่าเราดำรงอยู่ ในสิ่งที่เราปรารถนาแล้วอย่างต่อเนื่อง ชัดเจน ไม่หวั่นไหว แม้ในยามที่สถานการณ์ ไม่ได้เอื้อต่อความเข้าใจของอัตตาตัวตน ในแบบของโฮโลแกรม ขอให้รู้สึกท้าทาย รู้สึกถึงความตื่นเต้น ความสนุกในหนทางที่จักรวาลนำทางไป แล้วเราจะรู้สึกได้ว่าการปล่อย ให้เราไหลเข้าสู่กระแสของการนำทางนั้น ทำให้เราสามารถก้าวข้ามข้อจำกัด และปลดปล่อยทักษะเก่า ในการมองชีวิตในแบบของโฮโลแกรมได้ เร็วขึ้น และการเปิดใจนี้จะทำให้หนทางทุกอย่างที่ดูเสมือนมีขวากหนามขวางกั้น มีขุนเขาที่ยิ่งใหญ่บดบังเราไว้ ได้ถูกเปิดออก เปิดออกด้วยทัศนคติในการมองชีวิตที่เหนือกว่า เปิดออกด้วยพลังงานที่เหนือกว่า สิ่งที่เป็นข้อจำกัดและความกลัว เปิดออกด้วย การรู้ชัดว่าเราคือส่วนหนึ่งของจักรวาลและสรรพสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และเป็นผู้สร้าง ที่สามารถเนรมิตสรรพสิ่ง ด้วยพลังงานในตัวเรา และทุกอย่างมีจังหวะเวลาที่เหมาะสม บางอย่างที่มันฝืดมากๆค่ะ มันทำให้เราเหนื่อย เหนื่อยจนไม่สามารถที่จะไปถึงความเชื่อ ว่ามันคือเส้นทางที่เรา ได้รับสิ่งเหล่านั้น แต่การปล่อยและการอนุญาตให้สิ่งที่เหนือกว่าตัวเรา ในรูปแบบของเวอร์ชั่นตัวตนมิติที่3 ในรูปแบบที่ขึ้นไปสู่พลังงานแห่งการสร้างสรรพสิ่ง ขึ้นไปสู่จิตเดิมแท้ ที่มีพลังงานอันบริสุทธิ์ ไร้ข้อจำกัด เมื่อเราปล่อย และอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นนำพาเราไป โดยรักษาเพียงกระแสแห่งความศรัทธาที่เชื่อมั่นในหนทางภายในของตัวเรา ที่เชื่อมั่นในเส้นทางที่เราได้รับการคุ้มครองและดูแลรักษา ให้สามารถเข้าถึงพลังอำนาจที่อยู่เหนือกว่า มายา สิ่งเหล่านี้จะทำให้ทุกอย่างเปิดออกจากทัศนคติของการมองโลกแบบ มิติที่3ไปสู่พลังงาน จากสสารไปสู่พลังงาน จากความกลัวไปสู่การสรรสร้าง การปล่อยให้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านำทางเรานั้น เป็นสิ่งที่ท้าทาย ท้าทายความเชื่อ ท้าทายความศรัทธา ท้าทายความตั้งมั่น และการไว้วางใจ ทั้งตัวเองและจักรวาล ที่เดินทางไปพร้อมกันในเส้นทางที่เรียกว่าชีวิต แต่การที่เราเก็บทุกพลังงานของตัวเรา ไว้ในตัวเราเอง เพื่อที่จะสร้างด้วยกระแสของ vibration ที่เราสร้างสรรค์ ด้วยพลังที่เสมือนว่าเราเป็นสิ่งนั้นอยู่เสมอ มันจะได้ประทับตาความทรงจำของจิต ความทรงจำของเซลล์สู่ตัวตนใหม่ แล้วนั่นคือกระแส ที่เรียกว่างานเบา หรือกระแสแห่งแสงสว่างของ Light Worker เป็นพลังงานที่ใช้ จิต ในการสร้าง ใช้จิตในการนำทาง และใช้จิตในการ เปลี่ยนผันไปสู่สสาร และสรรพสิ่ง เมื่อไหร่ที่เราเข้าถึง vibration ในตัวเราเอง และซื่อตรงต่อสิ่งที่อยู่ภายใน โดยปราศจากความกลัว การตัดสิน และการแบ่งแยกตัวเรา ว่าใช่หรือไม่ใช่ เมื่อนั้นกระแสแห่งจิต จะเปิดทางของเราให้เชื่อมโยงกับความเป็นจริง อันไม่ใช่มายาของสสาร แต่เป็นพลังงาน ที่เป็นหนึ่งเดียวกับสรรพสิ่ง เมื่อนั้นสิ่งยากๆจะจางหายไป สิ่งที่ไม่ใช่ จะสลาย แล้วเปิดเผยความเป็นจริงขึ้นมา ให้เราได้รับรู้ กระแสที่เราสร้างมันขึ้นมา กระแสที่เราเปลี่ยนทุกอย่างรอบตัว เป็นดังพลังงานในตัวของเราเอง เพราะงั้นให้ความสำคัญกับ vibration นะคะ อย่าลืมเพิ่มความคิด ความศรัทธาในเส้นทางที่คุณปรารถนา แทนที่ความกลัวอยู่เสมอ เพราะเราจะเป็นดังเช่นสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราสั่นสะเทือน และความถี่ทั้งหมดที่เราคิดซ้ำๆ ก็จะสร้าง ให้กลายเป็นสภาวะแห่งความเป็นจริง เพราะงั้น Good Vibration ในทุกวันนะคะ สวัสดีค่ะ